สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมา สะกิดหน่อบอนกันอีกแล้วนะคะ ด้วยการที่เราจะมาสะกิด หน่อต้นนี้ไปปลูกกันนะคะ นี่ค่ะเพราะว่าเขาเริ่มแตกแขนงเยอะนะคะเพราะว่าใช้สูตรที่กุหลาบแดงเคยแนะนำไว้คลิปก่อนๆนะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาสะกิดเพราะว่าถ้าเพื่อนๆต้องการ ขยายพันธุ์นะคะซื้อมาแล้วแล้วแตกหน่อแบบนี้แล้วนะคะ เราต้องการที่ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ากุหลาบแดงจะทำยังไงนะคะวิธีขยายพันธุ์หน่อบอนสีกวนอูต้นนี้นะคะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกวนอูนะคะเพื่อนๆทำยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาสะกิดกันเลยนะคะวิธีสะกิดหน่อนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะโดยการเริ่มต้นที่เราสะกิดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ใช้นิ้วลงไปเลยนะคะคุ้ยลงไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าใช้อย่างอื่นนะมันมันโดยการที่เราไม่ต้องถอนหน่อออกมานะคะทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อน นี่เขาเรียกวิธีสะกิดนะคะ แล้วดินมันก็โอ้โหเลยนะคะกุหลาบแดงใช้สูตรที่บำรุงอยู่นะคะแล้วมันแตกกอดีมากเลยนะคะเพื่อน แตกเยอะมากเลยแล้วก็ จะมีหน่อขึ้นมาเยอะเลยนะคะแล้วเราก็ต้องสะกิดนะคะ นี่ค่ะคุ้ยแบบนี้ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราถอนมันก็จะเหี่ยวนะคะเพื่อน เราก็ใช้ลงไปใช้นิ้วลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สะกิดเขี่ยไปเรื่อยๆนะคะเขี่ยเขาเรียกเขี่ยนะคะ ใช้มีดปลายแหลมเล็กๆนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ลุ้นนะคะลุ้นลุ้นลุ้น มาลุ้นกันนะคะวิธีสะกิด สะกิดนะคะเพราะว่าเขาต้นนี้ก็เพิ่งจะปลูกแล้วเขาก็แทงหน่อออกมาเยอะนะคะ โดยการที่เราก็ นี่ โอ้โหหัวมันใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ หัวใหญ่มากเลยนะคะ ต้องใช้มือนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ มันก็จะ มันก็จะทำยากนะคะเราต้องถอนออกมานะคะแต่เราไม่อยากจะถอนเพราะว่าพุ่มมันสวยอยู่แล้วนะคะเราแค่ต้องการสักต้นหนึ่งนะคะ ต้องการแค่ อ่าต้นเดียวนะคะทำยังไงดีนะคะ โอ้โหกำลังตุบหน่อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะดูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะให้เห็นเลยนะคะว่ากำลังเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้องคุ้ยลงไปอีกนะคะ โอ้โหเลยรากตรึมเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังขยื่นนะคะเพื่อน กำลังขยื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กำลังแตกหน่อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำยังไงดี ไม่อยากจะถอนกลัวมันจะเหี่ยวนะคะ โดยการที่เราสะกิดแบบนี้เห็นไหมคะ ได้มาแล้วนะคะหนึ่งต้นนะคะ นี่ไงวิธีสะกิด และถ้าเราสะกิดนะคะเนี่ยเขาก็เริ่มจะแตกหน่อแล้วเหมือนกันนะคะ เนี่ยสะกิดออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเอากันอีกนะคะมาเพิ่มอีกสักต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยเราก็กลบไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆกลบไว้นะคะกลบไว้เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเขากำลังจะแตกหน่อขึ้นมาเพียบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า นี่แหละวิธีสะกิดนะคะ และหน่อต้นอื่นก็ยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนรอให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึงนะคะแล้วเราค่อยมาสะกิดกันนะคะ และเมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน ต้นอื่นมันยังเล็กนะคะยังเอาไม่ได้นะคะยังเล็กเกินนะคะ ต้องรอให้เขาโตกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้วิธีสะกิดนะคะได้แบบนี้เสร็จเดี๋ยวเราไป ปลูกต้นเล็กกันว่าทำยังไงให้เขาแตกหน่อขึ้นมาเป็นแบบนี้อีกนะคะ และเมื่อเราได้หน่อมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะวิธีด้วยการที่ ปลูกให้เขาสวยนะคะ เมื่อได้หน่อแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องการให้เขาแตกหน่อเนี่ย ตบ มันจะมีเขี้ยวขึ้นมาแล้วนะคะขนาดต้นเล็กนะคะเพื่อน เพราะว่ากุหลาบแดงใช้สูตรบำรุง ให้เร่งรากเร่งหน่อเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันจะออกมาเยอะเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็หาถุงแบบนี้นะคะ หาถุงแบบนี้มานะคะ แล้วก็ใช้ดินที่ เนี่ย ดินจาก การเผา กิ่งไม้ใบไม้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปในถุงนะคะเพื่อน ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมไม่รู้นะคะแล้วว่า เนี่ยใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะพอได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อนๆก็ ใช้หาไม้ก็ได้มีดก็ได้นะคะอะไรก็ได้ที่เราใส่ลงไปนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้นะคะ แต่ก่อนจะจิ้มนะคะเราก็ จะมี ใส่ลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะเพื่อนอ่ะไม่ต้องอะไรเยอะนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะมีการชุบ น้ำนะคะเร่งใช้น้ำนะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน วิธีต่อไป ก็คือหาอะไรที่มันเป็น ถ้วยเป็นกะละมังเป็นอะไรก็ได้ที่เพื่อนสามารถนำมาแช่น้ำได้นะคะแช่ลงไปแบบนี้นะคะ แช่ลงไปแบบนี้เลยนะคะนี่แหละค่ะจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็รดน้ำด้านบนลงไปด้วยนะคะ รดน้ำลงไปด้วยนะคะเนี่ย รดลงไปแบบนี้นะคะ เอามือกดนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่าให้เขาล้มนะคะ นี่แหละ เนี่ยค่ะหน้าตานะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนะคะ พอทิ้งไว้สักประมาณ ครึ่งเดือนนะคะเขาก็จะแบบแตกรากแตกกอคือแบบว่ากอมันจะแข็งแรงและก็สามารถที่จะนำไปปลูกตรงอื่นได้นะคะนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวกุหลาบแดงจะ ให้ดูนะคะที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้คือนะคะอันนี้คือที่ทำไว้แล้วนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยค่ะก็ทำไว้แยกไปแล้วนะคะต้นจากจะมีปีกกินรีอันนี้ก็จะเป็น กุมภกันนะคะกุมภกันนะคะแล้วก็นางไหมนะคะ นี่นางไหมนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นกวนอูนะคะนี่ปีกกินรีนะคะก็จะมีปีกกินรีแล้วก็ นางพริ้วอะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะคะหลายชื่อนะคะเพราะว่าเป็นคนชอบ ใบแหลมๆแบบนี้นะคะเป็นคนที่ชอบก็เลยเลี้ยงไว้ ว่าจะขยายพันธุ์เพิ่มนะคะเพราะว่าเพิ่งซื้อมาแล้วก็มันเริ่มจะ แตกหน่อเยอะนะคะก็เลยขยายให้มันเยอะกว่านี้อีกนะคะนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาของเขานะคะ ก็จะสวยนะคะ ใบจะสวยนะคะนี่เพิ่งทำไปได้ประมาณสามวันนะคะนี้เพิ่งทำได้ประมาณสามวันนะคะนี่แหละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะคะ วิธีสะกิดบอนนะคะสะกิด สะกิดแขนงเขานะคะโดยที่ไม่ให้ช้ำนะคะนี่แหละ สะกิดหรือเขี่ยเบาๆนะคะนี่แหละเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ ถ้าต้นไหนต้น <laughs> ต้น ต้นไหนที่เพื่อนๆห่วงมากนะคะเราก็ค่อยๆสะกิดเขานะคะสะกิดขอหนอเนาะขอหน่อขอแขนงหน่อยนะคะก็ เอ่อก็ได้ไม้ง่ายนะคะ ถ้าเราไปข่มขืนเขาแบบแรงๆนะคะมันก็จะช้ำแล้วมันจะตายได้นะคะเพื่อน โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ วิธีสะกิดหน่อบอนสีนะคะเพื่อนนี่แหละค่ะลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคนที่ห่วงบอนสีนะคะห่วงแบบมีแขนงและไม่กล้าไม่รู้จะเอายังไงนะคะไม่กล้าแตะนะคะทำแบบนี้นะคะสะกิดเบาๆนะคะเอานิ้วเขี่ยสะกิดเบาๆนะคะแล้วเอามาเลี้ยงก็จะขยายได้เยอะนะคะเพื่อนโอเคนะคะสำหรับวันนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะผลจากการสะกิดบอนนะคะก็เลยเต็มสวนประมาณนี้นะคะเพื่อน ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ